ในคลิปนี้ผมได้หยิบ carry อย่างสลิมนะครับผมด้วยการ solo rank ใน rank con ดาวที่ 15 ของผมนะครับซึ่งมาดูกันว่า carry อย่างสลิมเนี่ยจะสามารถพาผมไปขึ้น 15 ดาวแบบโซโล่ได้ไหมครับและการเดินเกมของ carry ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็สามารถรับชมผมได้ในคลิปเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer ครั้งนี้ครับผมในคลิปนี้เราก็อยู่กับสลิมนั่นเอง ที่ผมหยิบ carry ตัวนี้มานะครับผมจริงๆเนี่ยผมต้องการอยากจะเล่นสจวตนะครับผมหรือโจ๊กเกอร์นั่นแหละเอามาแก้ทางของไฮยาเตะนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เห็นตัวป่าแล้วก็ offlane แล้วก็ของ roam ฝั่งตรงข้ามนะครับตอนที่ผมเลือกสลิมนะผมก็เลยแบบ คือผมไม่เลยหยิบสจวตมาเว้ยผมก็เลยหยิบเป็นสลิมมานะครับถ้าหากว่าผมหยิบสจวตมาเนี่ยผมโดนสกัดแน่นอนนะครับผมและป่าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เพนก็คีล่าเว้ยและ roam เนี่ยมันต้องเล่นช้างนะครับผมไม่งั้นเนี่ย ตัวอะไรก็ได้ที่มันสามารถโถม carry นี่ครับผมก็แบบคือเราอาจจะโดนกดยับเลยนะถ้าหากว่าผมหยิบสจวตมานะก็ผมเลยเลือกเป็นสลิมแทนนะครับผมในคลิปนี้ ก็แบบทีมฝั่งตรงข้ามก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีซีเนียล roam นะครับผมส่วนทีมของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ rank con กันหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนี่ยก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากนิดนึง
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำไอดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น พร้อมลง rank ทันที แถมมี skin สวยๆ อีกมากมาย มีไอดีเลือกชมมากกว่า 200 ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุกไอดีมีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อไอดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมดเคลเพลย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.klplaygame.com เติมให้โอเควันนี้ใช้เพียงแค่ UID คุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ 2นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 3 กิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่ากว่า 100,000 บาท เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้องเคลเพลย์เท่านั้นนี่จะเติมเกมคิดถึงเคลเพลย์ก่อน
แล้วอย่าลืมนะครับผมทุกๆครั้งที่เพื่อนเติมเกมอย่าลืมนำโค้ดส่วนลดของผม MonEl ไปใส่ด้วยนะครับผมเขาจะได้รู้ว่ามาจากช่องของเรานั่นเองนะ
เอาละตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะเดินมาที่เลนกลางก่อนนะครับผมเพื่อจะมาดัก mage หรือ roam ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแบบนี้เลยนะก็ได้ first blood มานะครับการที่ผมทำแบบนี้เนี่ยคือเป็นการตอดหรือว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจ็บได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยมันดันโชคดีนะครับผมได้ kill มาด้วยนะก็ถือว่านานๆครั้งหนึ่งทำได้แบบนี้นะครับก็ มันไม่ได้ติดทุกแมตช์นะครับทุกคน โอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาเวทลิงต่อนะครับผมก็เราคงไม่ได้ buff ฟ้าหรอกนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยมันมี punish นะ เห็นไหม คือ เราได้แค่ต่อเลือดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมยังไม่เวล2เลยนะ โอเค แต่ว่าอ้อยมันขึ้นมาเติมแล้วนะครับผมป่าของเราเนี่ยเริ่มจาก buff แดงนะ ก็อย่างน้อยก็ไล่ไฮเตะออกไปได้นะครับ และเราเพิ่งมานะ คือถ้ากี้แรดมาพร้อมกับผมแล้วก็ลูอี้เนี่ยน่าจะได้ลิงไปด้วยนะครับผม เพราะว่าแรดน่าจะไปเอาเวล2ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะอย่างนั้นเนี่ยเราก็ถอยมาก่อนนะครับผมก็อย่าใส่สุดนะอย่างน้อยเนี่ยเริ่มต้นมานะครับผมนาทีแรกเนี่ยเราก็จัดไปทางด้านของลิเลน่า first blood นะครับผมก็เป็น kill ของผมนะ แล้วก็จะยิงหอกไปเช็คพุ่มนี่ครับคือข้อดีของสลิมเนี่ยครับผมแม้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเกิดนานหน่อยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถชนเลนกับ carry เนี่ยอย่างไฮยาเตะนี่ได้สบายเลยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไฮยาเตะมันไม่มีซีซีนะครับทุกคนมันทำให้ตัวของสลิมเนี่ยเล่นได้ง่ายเหมือนกันนะ อีกอย่างเนี่ยหอกของสลิมเนี่ยครับผมยิ่งเราปาโดนในระยะที่ไกลเท่าไหร่เนี่ยก็จะติดซีซีนานขึ้นเท่านั้นนะครับผม ก็ยิ่ง late game เนี่ยพวกแท้งเลือดเยอะๆเกาะเยอะๆเนี่ยสลิมมันตีเข้าหมดนะครับเห็นไหมเราก็ไล่สุดเลยเลยครับผมไฟมังกรช็อตนี้แล้วยิ่งเราได้มังกรมาติด buff โบนัสเวทนะครับบอกไว้ก่อนนะครับทุกครั้งที่เราได้มังกรเนี่ยเราจะได้ buff จากโบนัสเวทมังกรถึง 30 หรือ 20% เลยนะครับผมหากว่าเราไปเอา Dark Slayer เนี่ยจะไม่มี buff อะไรเลยนะครับผมก็จะไม่ตีติดช็อตเลยนะสำหรับใครที่เล่นป่านะครับผมก็พยายามนะครับผมใน rank Con หรือ Commander นะใครที่เล่นตำแหน่งป่านะแนะนำนะครับผมให้แย่งมังกรมาให้ได้นะครับผมในช่วงต้นเกมนะตัวแรกเลยยิ่งดีนะครับผม คืออย่างน้อยเอาให้ได้มังกร2ตัวแรกนะครับแล้วก็ค่อยไปตี Dark Slayer เนาะเพราะว่า9นาทีขึ้นไปหรือ8นาทีเนี่ย Dark Slayer มันถึงจะปล่อยเคลียร์ wave lane ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าหากว่าเราในต้นเกมเนี่ยลูกของ Dark เนี่ยครับผมมันก็ขึ้นป้อมไม่ได้อยู่ดีนะเพราะ4นาทีเนี่ยครับผมกว่าป้อมมันเนี่ยมันจะตีเป็นหลอดแดงนะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นป่าก็แนะนำเลยให้เอามังกรก่อนนะครับผม2ตัวแรกหรือว่า1ตัวก็ได้นะครับผม2ตัวยิ่งดีเลย คือช็อตนี้เนี่ยผมปาหอกไม่โดนในตัวไฮยาเตะครับทุกคนแล้วคือไฮยาเตะเนี่ย skill โดนผมทุกชุดเลยนะก็ทำให้เราเนี่ยโดน shutdown ไปนะครับผมเพราะว่าผมมี3 kill แล้วนะ อิกกี้ไม่ได้ kill นะครับผมวาง ulti <laughs> วาง ulti ลงที่ตัวเองนะถ้าหากว่าวางโดนที่ไฮยาเตะก็น่าจะได้ kill นะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม ก็ระหว่างนี้เนี่ยเราก็พยายามจะไล่ฝั่งตรงข้ามนะครับคือการเราเล่น carry เนี่ยพยายามโซนอยู่ในโขดหินนะครับผมเห็นไหมโขดหินตรงนี้เลยพยายามเล่นอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะหากว่าเราเล่นพุ่มขวาเนี่ยก็จะอาจโดนพวกซีเนียลเลียนาล้วงได้นะครับก็สวยไปเก็บทางด้านของไฮเตะได้1ตัวนะครับเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับรู้สึกว่าจะเติมไฮเตะช้าไปนิดนึงเนาะก็ทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นได้สบายเลยนะครับก็ได้ป้อมมาแล้วป้อมแรกนะ หอกติดแบบนี้ครับผมตั้งใจจะปาลิเลียนาไว้แต่ติดซีเนียลก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ โอเคลิเลียนาหนีรอดนะครับเพราะงั้นเราก็กลับมาเคลียร์ creep lane ต่อนะครับผมก็เราได้เปิดป้อมล่างไปก่อนนะแต่ว่าป้อมบนเราก็เสียเหมือนกันนะครับผมเรียวม้าของเราคือ patch นี้เนี่ย rank กอหรือว่า20ดาว15ดาวขึ้นไปนะครับผมนิยมเล่นเรียวมะชนกับฟอร์เรนมากๆนะครับเพราะว่า สู้ไม่ได้นะ แต่ว่าเอาไปตอดนี่คือแบบตัวปั่นฟอร์เรนชั้นยอดเลยนะครับ ยิ่งมีป่าหรือ mage ไปเติมเรียวม้าเนี่ยบอกเลยว่าฟอร์เรนนี่ครับผมตาย 100%นะ การที่จะเล่นเรียวม้าได้ตึงนี้เราก็ต้องรู้จัก skill และก็ mechanic ของมันก่อนนะครับผมถึงจะเล่นได้ดีนะครับผมหากว่าใครไม่อยากเล่นเรียวม้าเนี่ยอยากเล่นเป็นมูลาดก็ได้นะทางด้านเวลาที่เราเจอกับฟลอเรนติโน่นะครับผมหลังจากที่เราไล่ป้อมล่างขึ้นมาเนี่ยผมก็พยายามจะตีป้อมกลางต่อนะครับผมโดยที่เราเนี่ยคำนวณ skill ลิงไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยมันเสีย skill ไปกับ creep นะครับเราเลยกล้าเล่นนะหากว่าลิงเนี่ยยังไม่ได้ตี creep เนี่ยผมเราก็ต้องถอยออกมาก่อนนะซึ่งในช็อตนี้เนี่ยผมครับไม่มี skill 2เว้ยแล้วคือ flicker มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นครับทุกคนแล้วก็เลยโดนซีเนียลนะครับโดด execute ดักหน้าไปก็คือตุยเลยนะตายเป็นตัวที่2แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมสลับเลนกับเลียวม้าเลยนะผมก็มาเคลียร์ creep บนนี่ครับผมแล้วก็แวะเก็บ creep เล็กจากป่านิดหน่อยครับคืออ้อยมันเหลือไว้นะพอเลนเข้ามาลำอย่างนี้ช็อตเดียวจังหวะเดียวนะครับผมแล้วเป็นเลียวม้านะครับเก็บทางด้านของฟลอเรนติโนไปได้นะแต่ว่าอิกกี้เอ้ยลูกี้ รุยโอเคคือหลอนชื่อนะครับก็เกือบโดนลิงทุบไปแกโอ้โหคือผมติ๊กพุ่มไว้ตั้งนานแล้วนะ ไม่มีใครเข้าไปเช็คเลยอ่ะ ก็ fight นี้นี่ครับได้มา2ตัวนะเป็นลิลิน่ากับลิงเนี่ยครับผม คือลิงเนี่ยโดนเราปั่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับอาจทำให้ของเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะก็เลยลิงตีผมไม่ตายในชุดเดียวนะครับ ก็ fight นี้นี่ครับอ้อยมันกำลังเคลียร์ป้อมบนอยู่นะผมก็เลยจะตี Dark Slayer ไว้รอนะครับผมแต่เหมือนซีเนียลจะอยู่แถวนี้นะ เราต้องรอ mage กับลุยอี้นะครับผมมาเติมนะครับ ก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าจำนวนเรายิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็อาจกดดันให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยได้เท่านั้นนะครับผม เห็นไหมลุยเข้าไปโซนทางด้านของหลัง Dark Slayer นะครับผมแล้วก็ตี Dark ไปแบบชิวๆนะครับอ้อยเก็บมาได้อีกแล้วนะ object คือเวลาที่เราว่างแบบไม่ได้ fight เนี่ยครับผมแล้วก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะก็แนะนำครับผมให้ปลีกตัวออกมาเอา Dark Slayer นะครับผมหรือว่าทำเลนด้วยนะครับการที่เราเกมนำอยู่แล้วเนี่ยก็ให้มันนำไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าการที่เราเหลิงเนี่ยยิ่งมีเงินแต่ว่าไม่ทำเลนไม่เอา object เลยเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็มีการเงินที่มันตามทันนะครับอย่างช็อตนี้เนี่ยไม่มีใครมาเติมไฮเตกแล้วนะก็ flicker เก็บไปอีก1 kill นะครับผมเป็น kill ที่4ของเรานะแต่ว่ารูอี้ของเราก็เกือบโดนไฮเตะไปเหมือนกันนะครับ ก่อนระหว่างนี้เนี่ยเราก็แวะเอามังกรก่อนนะครับผม เลือดเราก็ ครึ่งๆนะก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ยังไม่กลับนะครับก็แวะเก็บ creep เล็กไปด้วยนะครับเป็น creep ที่อ้อยมันเหลือไว้นะ คืออ้อยเนี่ยถ้าคนที่เล่นช่ำจริงๆเนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยเก็บ creep ทุกตัวเว้ยเขาจะเอาแค่ buff แดง buff ฟ้าแล้วคือเติมเลยนะแต่หากว่ามันไม่ได้มี fight จริงๆเนี่ยเขาก็จะฟาร์มแบบครบทุกเม็ดเลยนะครับ เห็นไหมคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนกดยับเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลนล่างนะครับเลนกลางเลนบนนะครับทีมผมเนี่ยคือคุมไว้หมดเลยนะก็เลยสามารถตีมังกรได้นะเอาจริงๆนะครับผมหากว่าเรามี Dark Slayer อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะตีมังกรนะเพราะว่ามัน ลด damage ของเราไปตั้ง 50% เลยนะครับทุกคน แต่ว่าเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันโดนกดยับยับเลยนะไม่สามารถที่จะมาโซนแม้แต่ข้างมังกรนะครับซึ่งช็อตนี้เนี่ยฟลอเรนติโนพุ่งเข้ามาเก็บทางด้านของแรดเว้ยฟลอเรนโนที่มันเหนียวเนี่ยเพราะว่ามันมีซีเนียลนะครับแต่ก็คงไม่พ้นจากทีมผมนะแต่ว่าฝั่งที่ตายเนี่ยเป็นลิเลียนานะครับทีมเราเนี่ยเสียไปถึง2คนเลยนะเดี๋ยวเราต้อง warp กลับไปก่อนนะครับผมลูอี้ เราต้องรอให้ลูอี้เรียกเรานะ โอ้โหไม่เรียกว่ะโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะเราก็ทำเลนไว้เพียงแค่บน1ป้อมกลาง1ป้อมเองนะครับผมแล้วก็ป้อมล่างเอง ผมพยายามอยากจะขึ้นเลนกลางนะคลิปมีอยู่ตัวหนึ่งนะโอ้โหเลือกคือผมซอยเจ็บยับลิเลียน่าอยู่ในพุ่มนะครับไม่ถอยเลยอ้อย อ้อยไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเอาป้อมกลางเลยกัน คลิปหมดด้วยไงเดี๋ยวเรากลับเลยละ รอแวะรอลูอี้เรียกนะครับเราค่อยขึ้นไปเติมนะครับ ถ้าไม่เรียกเนี่ยเราก็แบบ ตี buff แล้วกัน คือถ้าอ้อยมันรู้ว่าเราเล่นได้นะครับมันก็จะให้ buff แดงของเรานะเพราะว่ายิ่ง late game เนี่ย ถ้าเรามี buff แดงนะครับผม carry ที่มี buff แดงนะไม่ใช่เรานะ carry ที่มี buff แดงก็สามารถติด slow บวกกับ damage ไปด้วยนะครับยิ่งเป็นตัวที่สามารถตีละลายแทงได้แบบสลิมในช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าการที่มี buff แดงเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มจัดๆเลยนะครับซึ่ง fight นี้เนี่ยซีเนียลนะรู้สึกว่าจะมั่นใจในตัวของฟลอเรนติโนมากนะครับโอ้โหทุกคนอากาศยังร้อนแล้วดู frame ผมตกดิเฮ้ย จาก120เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย50-60เองเหรอ โอ้โหกระตุกจัดเลย คือหน่วงเนี่ยมันไม่ได้กระตุกนะมันคือมันหน่วงแบบยับเลยอะ อย่างน้อยมันก็ไม่ร้องแบบอืดเลยวะ คือช่วงนี้อากาศมันร้อนมากนะครับและอีกอย่างนึงเนี่ยผมเล่นกับพัดลมนะครับใช้พัดลมเล่นเป่าเอานะแล้วก็จะมีพวกระบายเครื่องระบายความร้อนของมือถือไว้ทุกคนผมใช้ตัวนี้แต่มันก็ยังทนไม่ไหวกับอากาศประเทศไทยจริงๆว่ะ คือจาก120มันลงมา50-60เลยอะลงมา30-40เลยเว้ย เมื่อกี้คือแบบผมเล่นแบบกระตุกเลยนะ โอ้โหร้อนจริง คือมันร้อนมากนะครับดูอย่างช็อตนี้ดิโอ้โหผมตีอย่างหน่วงเลยโอ้โห เอ้ยมันหน่วงจัดเลยเนี่ยแต่ว่ายังเล่นได้นะครับฟลอเรนติโนไหลเข้ามาแบบนี้โอ้โหไม่รอดจริงๆฟลอเรนติโนคือลำเก่งด้วยว่ะ คือฝั่งตรงข้ามมันไม่มีซีเนียลนะเนี่ยถ้าเมื่อกี้มีมันคงลงกับฟลอเรนติโนแล้วก็เก็บหมดเลยนะน่ะ ไม่เป็นไรนี่ครับผมการตายก็คือเป็นการ เรียนรู้ของเรานั่นเองนะครับก็คือตอนที่ผมตายเมื่อกี้นี่มันกระตุกด้วยแหละเลยทำให้หนีฟลอเรนติโนไม่ได้นะ ลิเลียน่าเข้ามาโปกอ้อยว่าไงได้ไหมหนึ่งตัวติดไหมครับผมไม่ติดสักตัวเว้ยเอาแล้วซีเนียลอยู่ในตรงนี้เก็บไปอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นตัวที่5ครับเอาดิแล้วป้อมนี้ต้องแตกนะครับผมไฮยาเตะว่ายังไงไม่รอดครับผมจิ้มไปหนึ่งทีเก็บมาทางหน้าไฮยาเตะครับผม double kill ทีมผมนะครับกดยับเลยโอเคเดี๋ยวเราจะซอยป้อมนี่ครับผมมันจะแตกทันปะวะโอเค อย่างน้อยก็แตกทันเว้ย ยังดีนะครับผม ก็อีก 30 วินะครับผม Dark Slayer จะเกิดและลิงอยู่เลนล่างแบบนี้เนี่ยครับผมต้องโดนปิดนะครับอ้อยเข้าไปเปิดก่อนหนึ่งตัวโอ้โหเฮ้ยลิงแรงสัตว์ โอ้โหขออภัยในความหยาบด้วยนะคือลิงมันแรงเกินอ้อยผมยังกด ultimate ไม่ทันเลยเหรอ โอ้โหแล้วเมื่อกี้เราไม่ซ้อนนะครับผมอ้อยน่าจะเอ้ยลิงน่าจะรอดนะ อีก10 วิ Dark เกิดเว้ย แต่ว่าแบบเมื่อกี้ลิงมันแรงจริงนะมัน burst อ้อยทีเดียวอะ ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหตัวยังใหญ่ปาของไม่โดน เดี๋ยวเราตี Dark รอนะครับไม่รู้ฝั่งตรงข้ามมันจะมานี่เปล่าคือถ้ามันมาเติมเราต้องถอยนะ โอเคซีเนียลมานะครับถอยเลยแล้วกันผมเจ็บด้วย เราถอยเลยนะครับผมไม่ฝืนตีนะครับเพราะหาว่าเราเสีย Dark ไปเนี่ยอาจจะทำให้เกมพลิกได้นะ ไฮเตะอยู่บนนะครับผมโดนทางด้านของแลกับเลียวมะไม่รอดครับผมจังหวะนี้และลูอี้เข้าไปเล่นกับซีเนียร์เป็นฟลอเรนติโนที่ flick มาแต่ลูอี้หลบได้ครับผมเรียกมาทางด้านของเลียวมานะครับและเรายังคงที่จะไปเล่นกับเลียวมาอยู่แต่ตอนนี้พี่ขอเอา buff แดงก่อนแล้วกัน มาตอนนี้เรามากับอ้อยเลยครับผมคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยซีเนียลนี่คือตั้งใจเอามาลงกับฟลอเรนติโนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าคงไม่รอดฝีมือของทางด้านเลียวมาจิ้มเก็บไปก่อน1ตัวครับผมแล้วไล่ทางด้านของลิเลียนาตายไปถึง4ตัวครับผมเอาจี้แล้วลิงบุกเข้ามา1ตัว โอ้โห แบบภาคมันสัตว์แหละเอาจริงคือเกมนี้ก็น่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมลูอี้เราเรียกกลับมาหมดเลยนะครับคือทีมเราเสียเพียงแค่อ้อยตัวเดียวนะ ก็เกมนี้ก็น่าจะจบไปเลยนะครับผมก็กับการโซโล่เนี่ยครับ น่าจะขึ้น15ดาวแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าใครจะได้ MVP นะคือทีมผมเกมนี้เนี่ยเล่นดีกันหมดเลยนะ แต่ว่าอ้อยเราตายบ่อยไปนิดนึงนะครับผมก็น่าจะได้ดาวอยู่แล้วนะครับก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้คะแนนอันดับที่เท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าเรื่องดาวเนี่ยก็ต้อง การันตีอยู่แล้วนะจาก14ไป15ดาวนะครับด้วยการโซโล่นะครับผมย้ำนะครับว่าผมกดเดี่ยวจริงๆนะครับผมเห็นไหม โอ้โหคะแนนอันดับ3ไม่เป็นไรนะครับผมเราได้ดาวก็พอใจนะก็ carry เหรียญเงินนะครับ ดีใจนะครับผมทำลายป้อมทำลาย creep MVP เนี่ยเป็นทางด้านของเรียวม้านะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะถ้าหากว่าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์นะครับกดติดตามและกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย